น้องฑีฆายุ ลูกชายแม่แอนนี่บรู๊คประกาศขายของรัก หาเงินเรียน ชื่นใจแทนแม่ เรียกได้ว่าเป็นคุณแม่สายสตรองอีกคนเลยก็ว่าได้สำหรับอดีตนักแสดงสาวแอนนี่บรู๊คนักแสดงหญิงลูกครึ่งไทยสวิตเซอร์แลนด์และเป็นที่ทราบกันดีว่าเธอนั้นต้องเลี้ยงลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอย่างน้องฑีฆายุเพียงลำพังแต่เธอก็สามารถทำได้เป็นอย่างดีล่าสุดน้องฑีฆายุลูกชายแอนนี่บรู๊คประกาศขายของรักหาเงินเรียนต่อชาวเน็ตชื่นใจแทนคนเป็นแม่โดยงานนี้แอนนี่บรู๊คได้โพสต์ภาพคลิปลูกชายพร้อมระบุข้อความว่าน้องทีอยากหาเงินเรียนคอร์ส Illustration เองเป็นคอร์สที่สร้างอาชีพได้เมื่ออยากเรียนเรียนได้แต่ต้องแลกกันน้องจึงขอแลกโดยการขาย PS4 Pro 1 เทราไบต์ใช้งานไม่มากสภาพดีเพื่อนำเงินไปเรียนคอร์สที่ตัวเองต้องการคอร์สนี้สำคัญและต่อยอดทำเงินในอนาคตได้หากท่านใดสนใจน้องขอแลกที่ 12,000 ครับปล.แม่ไม่ได้บังคับน้องนะคะให้เขาเต็มใจเองเป็นพ่อแม่บางทีให้อะไรง่ายๆไม่ได้เพราะได้มาง่ายก็จะไม่เห็นค่าแม่ไม่ได้ใจร้ายนะคะแต่จะเอาอะไรบางทีก็ต้องแลกให้ง่ายก็ไม่เห็นค่าเพราะกว่าจะได้มามันลำบากเรียกได้ว่าเป็นลูกชายที่กตัญญูจริงๆเลยล่ะค่ะ